จัดบ้าน จัดบ้าน เอา มี เอาซักผ้ามาขัดดีๆ เช็ด จัดห้องรับแขก โต๊ะรับแขกใหม่ตัว โต๊ะกินข้าวเดี๋ยว จัดห้องใหม่ บ้านใหม่ อันนี้ตี้นี่ อันมุ้งลวดเก่านี่ สกปรกอีหลีเด้นี่ นี่แหม มี หมุนบานเกล็ดขึ้น เช็ดฝุ่น เช็ดหยัง เช็ดใต้น้ำ โต๊ะ ใต้โต๊ะ ใต้หยัง เอา จัดใหม่ จัดใหม่ พุ้นน่ะ น้ำเลาะข้างเช็ด เช็ดดีๆ อันโต๊ะกลม อัน เดี๋ยว นี่ ใต้ขา น้ำขาโต๊ะกลม โต๊ะหยัง เช็ดให้มันสะอาด เช็ดให้มันเบิด ผ้าปูโต๊ะก็จักเอาไปพับไปใส่แน่ ผ้าโต๊ะนี่ มีหลายๆ เด้อ ทิ้งไปเบิด จักอันใดเป็นอันใด ทีวีไอ้แบงค์มันเอาขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวให้นกไปเบิ่งมาให้ใหม่ ให้มันไปเบิ่งให้ โอ้ย ฝุ่น มันติดโรงงาน ฝุ่นมันหลาย ลำโพง
แต่ว่าเราบ่ได้มาเลย มันอยู่กัน เลยอยู่พุ่นเลยบ่ ในตู้
โอ้ย เฮ็ดจังใดนี่ บ่ อันนี้เอาหิ้งพระนี่ อันนั้นพ่อเราหาเช็ด เอาลงเพิ่นมาเช็ด เช็ดให้มันสะอาดเด้อเฮ้ย โน่น ลูกหลาน หลานสาว หลานชาย
ผู้ใด
บ่
จะบอกผู้ใด ผู้ใดบ่มี
หลาน ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยนี่จบโทพุ้นเด้ ไอ้หนุ่ยนี่เห็นบ่นี่ เป็นปริญญาโทเกษตรศาสตร์ ไอ้โต้งนี่ วิศวะไฟฟ้าเด้อ ยังอีกสองอันบ่ได้มาติดพุ้น ลูกหลาน ลูกสาวไอ้นกก็อยู่ในบ้านบ่ได้เอามาติด ของไอ้แบงค์
ของไผแบงค์
เด้ ไอ้แบงค์เด้ ไอ้แบงค์รับ ไอ้แบงค์รับ 2 ปีแล้ว ยังน้องบุ๊ก
ไปเฮ็ดงานไส
เอ้า เขาก็อยู่อาชีวะ เขาเป็นครูบาอาจารย์เบิดแล้วเนาะ น้องบุ๊กอะ
นอนอยู่พุ่นบ่
น้องบุ๊กก็จบ 2 ปี บุ๊กก็สอนอยู่น้ำโสมเด้ เดี๋ยวก็ได้ครบขวบ เดี๋ยวก็คงได้ย้ายกลับมาอุดรแล้ว
ไม่อยู่พี้
เออ
ก็สิบ่เอาเมียหรอกเนาะ
ไป แฟนเขาก็เป็นอาจารย์คือกันเด้ล่ะ สอนอยู่หนองแสงเด้
ก็จะเอาคือกันนะ
นี่เด้ นี่ เช็ดให้มันสะอาดเด้อเนี่ย บ่เลาะเนี่ย
เดี๋ยวก็เนี่ย
แล้วจัด
เฮ็ดทีละตัวอยู่
แล้วก็จัดการมุ้งลวดมุ้งหยังนี่ บันกอกบันเจ็ด เช็ดให้มันสะอาด เช็ดนำขา นำหยังมัน ตัวนี้นอนได้สบายเลยนี่ มันตัวใหญ่
ที่นอนเนี่ยขึ้นนอนโลด นอน
นอนเล่นเบิ่งทีวีที่หยังก็ได้ เดี๋ยวที่นอนหน่อยเอามาไว้ถ้านอน เดี๋ยวหาเอาผ้ามาปูดีๆ ไม้ มีแต่ไม้ดีๆ เด้ เออ ชุดหนึ่งหั่น ให้ลูกให้หลาน ไอ้ของเฮาน่ะ อยู่บ้านเทศบาล 5 นะ อยู่ตึกน่ะ
เออ เจ้าคนไปไว้ใส่เบิดเลยยาย
ให้ลูกให้หลานเบิด โซฟาอิหยังให้หลานเบิด มันหลายหลายนะ โต๊ะกินข้าวสองโต๊ะ ไอ้ชุดใหญ่นั่นนั่งได้แปดคน ชุดเล็กนั่งได้หกคน ไม้บักข่าอย่างดีเลย แจกลูกแจกหลานเบิดแต่โดนแล้ว มันบ่มีหม่องจะไว้
บ่มีหม่องไว้เลยเนาะ ถ้าเอามาไว้นี่ไว้ใส่ละ
บ้านไอ้นกข้างหลาย มีแต่ไม้อ้อยต้อย
บ้านไอ้นก
โอ้ย จนบ่มีหม่องจะวาง
ก็ไว้คุณเบิด
บ่อยของเขา
ขายหลายปานใดล่ะอยู่หั่น
ใช่
อันหม่องท่อหา
ขายตอนนั้นล้านแปด
โอ้ ถูกแท้ว่ะ ล้านแปด
เฮาซื้อล้านสามหนึ่งเด้หลังนั้น
ก็เข้าใจอยู่ แต่ ที่จริงมันสิขาย
มันตึกสามชั้นเนาะ
เออ แต่นั่นแหละมันขายได้หลายกว่านี้อยู่เด้
เขายังค้างเงินอยู่ 80,000 ทวง เขาก็ว่าบ่มี
อ๋อ
คนกันเองไง ไป เออ
คนแถวนั้นบ่
มันเป็นตำรวจ
อ๋อ อันซุมตำรวจนี่
บ่ ก็ตำรวจรู้จักกันนั่นล่ะ มันถามยามใดมันก็บอกว่าบ่มี ค้างอยู่ 80,000 ใส่ก็จะสัมปทานมันล่ะไป ถามเถาะ ค้าง
สิทานตัวมันบ่ให้
ก็จะต้องแทนตัว
ตำรวจเลยมันหัวดี ดีแล้วมีตำรวจ
อีหล่าหิวข้าวบ่ลูก ถ้าหิวกินข้าวรอแม่ แม่เธอบ่เสร็จง่ายเด้ มียายอบอันไส้กรอกไว้หั่นน่ะ เช็ดให้มันสะอาด น้ำขงน้ำขา เช็ดดีๆ เช็ดดีๆ เลือกอย่าเฮ็ดพังลงเด้อขยะอะ เขามาเก็บเอาขวด อย่าเฮ็ดพังลงพื้นเด้อ ขี้คร้านเก็บ เฮ้ย เขาสะไปทั่วตัว
บ่แล้วแต่แล้วแต่ไปด่าเขาเขาสิหายพ่อเลย
ห้วย ให้จังได๋
อยู่บ้านผู้เดียวนี่ หัวเป็นหน้า
ฮะ อยู่บ้านผู้เดียวเขามาข่าวบ่
ว่าดอกด่าเขา
บ่ได้ด่า บอกดีๆ บอกว่าอย่าเฮ็ดมันเหี่ยลงพื้นเด้อ เขาบอกสิจะมาฆ่าเฮาอยู่บ่
ว้าย สิว่าได้บ่ซุมื้อนี้ คนมันอันนี้ ติดยาหลายเนาะ
เก็บขยะก็ติดยาบ่
ว้าย จะรู้บ่ ไม่ได้บอกแกว่ามัน
อันนี้ก็เช็ดเด้อนี่โต๊ะ อันตัวใหญ่นี่นะ เช็ดให้มันสะอาด บ้านมันเป็นนี่เนาะ โอเค แม่น้อยจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะ วันนี้แม่น้อยทำสะอาดจัดโต๊ะนั่งใหม่ โต๊ะรับแขกใหม่ค่ะ นานแล้วไม่ได้ทำ กดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยเด้อ ขอบคุณมากค่ะ